ท่านผู้ว่าไม่อนุญาตให้ใช้พื้นที่ของสนามหลวงเป็นยังไงแบบไหนยังไง
ก็ไม่ทราบเรื่องเลยนะเพราะการอนุมัติพื้นที่ผมไม่ได้เป็นผู้งานเขาไปทำไม
ชัชชาติบอกไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ไม่รู้อะไรไม่เลอะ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  <laughs> ไปยืมคำลุงป้อมมาใช้หรือไงนะครับเนี่ยนะ บอกไม่รู้ไม่รู้เอ๊ะใครจะมาจัดงานบิ๊กไบค์อะไรเทิดพระเกียรติแล้วไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ บอกโยนถามผอ.ผอ.บอกโอ้ไม่เข้าเงื่อนไขครับไม่เข้าเงื่อนไข อะไรกันครับเนี่ยเป็นผู้ว่ากทมไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยเหรอครับเนี่ย เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ปกตินี่ไม่พลาดนะงานเล็กงานน้อยงานบ่งงานบวชนี่ไม่พลาด <laughs> งาน ต้องเอาไปเป็นผลงาน นะครับขนาดใส่บาตรพระยังเป็นหนึ่งในผลงานที่ชัชชาติเอาไปโพสต์เลย เอาไปอวดเลยบอกนี่ไง200กว่าผลงานนี่ใส่บาตรพระตักบาตรพระตอนเช้าก็เป็นผลงานไปปลูกต้นไม้หน่อยก็เป็นผลงานปะ นะฮะงานจักเกยอร์งานอะไรวะ งานแต่งตัวเป็นซันตาคลอสมันก็เอามาเป็นผลงาน นี่งานใหญ่นะครับงานเทิดพระเกียรตินี่ ทำไมไม่เอาไปเป็นผลงานนะ กลัวส้ม เกรงใจส้มเหรอกลัวส้มไม่พอใจเหรอ กลัวคนหาว่ารักสถาบันเหรอ เกรงใจส้ม พี่เต้บอกเกรงใจส้ม กลัวสารเสียงหายนะครับไอ้ 1.4 ไอ้อะไรวะ1 ล้านคะแนนกลัวฐานเสียงหายเหรอ แล้วที่บอกว่าไอ้ผอ.เขตนี่ก็ส้มส้มนะบอกไม่เข้าเงื่อนไข มันเงื่อนไขอะไรวะ มันต้องมีเงื่อนไขว่าอะไรห้ามสถาบันหรือไงห้ามรักสถาบันหรือไง นะฮะ มันแล้วมันผิดเงื่อนไขตรงไหนไม่เข้าใจมันสร้างความเดือดร้อนตรงไหน กลัวอีกฝ่ายมาใช้แล้วมันจะไปต้องไปกลัวทำไม ไม่เข้าใจเขาไม่ได้มาทำประท้วงอะไรซะหน่อย เขาแค่มาแสดงออก นะ แหม นะครับ อยากให้นึกถึงสมัยที่ลุงตู่มีอำนาจ จังเลย นะปลดไปเลยครับอย่างเงี้ยสมควรปลดไปแล้ว ไม่รู้เรื่องรู้ราว นะ พองานต้องงานเต้นในสวนนี่โอ้โหไปได้หมด เต้นในสวนอะไรเนี่ยไปได้หมดแต่พองานนี้ไม่ไปไม่กล้าไป สงสัยแกขี่บิ๊กไบค์ไม่เป็นหรือว่าไงไม่แน่ใจ นะนั่งเป็นแต่ซ้อนวินมอเตอร์ไซค์ไปใช่ไหม เนี่ยครับก็ปรากฏว่านะดารามากันเพียบ แคทริยาอิงลิชก็มาโอเคนะคะนะคะเนี่ย ก็ คุณแคทนี่แกก็เป็นสายบิ๊กไบค์อยู่แล้วนะครับสายบิ๊กไบค์แกก็อยู่กลุ่มมอเตอร์ไซค์อิมมอร์ทัลอะไรอยู่แล้ว ใช่ไหม แต่ว่าก็มีดาราหลายๆคนนะที่ไม่มานะครับ นะพวกไอ้ ที่มันขี่บิ๊กไบค์แต่ว่ามันไม่กล้ามา กลัวทัวร์ส้มลง นะครับมันก็แสดงให้เห็นนะว่าดาราหลายๆคนก็ กล้าแสดงออกอีกหลายๆคนก็ไม่กล้าแสดงออก นะครับในเรื่องของรักสถาบัน ปรากฏว่าทัวร์ลงนะทัวร์ลงเรียบร้อยทัวร์ส้มก็ลงเรียบร้อย นะ ทำอะไรที่มันสร้างสรรค์ทำอะไรที่มันสวยงามนี่ส้มจะรับไม่ได้ แต่ถ้าเป็นแบบว่ามาประท้วงสวนี่รับได้ <laughs> จะอนุญาตทันทีเลย ลองมาประท้วงสวดิบอกว่า นะให้พิธาเป็นนายกนี่รับได้ทันที เนี่ยเขาก็อุตส่าห์ไปเป็นพันๆคันแต่ ชัชชาติทำเป็นหลับหูหลับตาไม่รู้เรื่องอะครับ นะ ขนาดไม่ใช่ว่าน้อยๆนะคนไปเยอะขนาดนี้ชัชชาติบอกไม่รู้เรื่องเลยอะไรมายังไงมายังไง อยู่ๆก็ไม่รู้เรื่องซะงั้น
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับอย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ QR code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ